ครับขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมขอต้อนรับเข้าสู่ช่องโอปอพารวยนะครับวันนี้โอปอพารวยก็ มานอกสถานที่นะครับพ่อแม่พี่น้องวันนี้เป็นวันโชควันหมานนะครับ วันนี้จะมาตามแนวทางความฝันของเบิกทรัพย์นะครับผมเบิกทรัพย์บอกอยากออกให้ได้เลยว่างั้นนะครับ แนวทางของเบิกทรัพย์นี่ฝันว่าปู่ย่านี่มาบอกเป็นตัวเลยนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ ครับใครที่เข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องด้วยนะครับทางช่องก็เสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับแนวทางของเบิกทรัพย์นาคีจะเป็นแบบไหน เดี๋ยวเราเข้ามารับชมรับฟังกันครับ ครับสวัสดีครับเบิกทรัพย์นาคีครับผม
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องโอปอพารวยเด้อค่ะเด้อ มื้อนี้โอปอพารวยเพิ่นก็ถามว่าฝันดีบ่เพิ่นว่าเนาะสิซื้อเลขตัวใดเพราะว่ามื้อนี้เป็นวันที่หนึ่งเมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะ
วันโชควันหมาน
มื้อโชคมื้อหมานก็มีเรื่องประหลาดเว้าให้พี่น้องฟังอยู่
อ่า
มื้อนี้ก็เอารถมาล้างเนาะค่ะ
เสียงดังนิดนึงเนาะ
เสียงดัง เป็นหยังจังได้เอามาล้าง ฝันค่ะพี่น้องฝันว่า เบิกทรัพย์มานั่งรถคันนี้ล่ะ แต่ว่านั่งท้ายรถ บาดนีแฟนเลยบ่ให้นั่งท้ายรถเลยบังคับไปนั่งหน้ารถเพิ่นว่าเจ้าสิมานั่งท้ายรถเฮ็ดหยังเพิ่นว่า ให้เจ้าไปนั่งหน้ารถเด้อว่าซั่นข่อยปัดถูให้เจ้าอย่างดีบ่ให้นั่งว่าซั่นให้ไปนั่งหน้ารถ แฟนก็ได้ดึงแขนไปนั่งหน้ารถ ซึ่งเลขหน้ารถก็เป็นเลขที่ดังน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นเลขดังต่อไปงวดเนี่ย ทะเบียนรถข้างหน้าอันตัวใดก็
เก้าศูนย์
บ่แม่นเก้าศูนย์เจ็ด
เก้าศูนย์เจ็ด
ค่ะเก้าศูนย์เจ็ด แต่มันก็ตรงเลขดังเนาะ เก้าศูนย์เจ็ดนั่งข้างหน้าอันนี้ก็ฝันรอบแรกบาดนี้ เมื่อคืนนี้ มานอน ฝันอีก ฝันว่าไปเก็บเห็ดเพาะ เอามือนี่ไปล้วงเห็ดเพาะได้สามดอกนี่ล่ะ แต่ว่าจับขึ้นมาจังซี่เนาะ อันนี้ก็บ่ทันได้เว้าไผฟังเลยพี่น้องตื่นมาคันได้เว้าไผฟังเลย กำขึ้นมาสองมือเห็ดเพาะผักกลายเป็นเป็นเนื้อแหม เนื้อแดงๆสดๆแหม เป็นก้อนเนื้อเต็มมือไปหมดเอ้า คือจังเก็บเห็ดเพาะเป็นหยังคือเป็นเนื้อแดงใจวายเลยเลือดเต็มมือเลยพี่น้องมื้อคืนเนี่ย บาดนี้มื้อเช้าเนาะก็เลยตื่นขึ้นมาก็บ่ได้เว้าไผฟัง ก็เอ๊ะสิซื้อเลขตัวใดน้อว่าซั่น เลยมาสรุปเลขให้พี่น้อง เอฟ ซี พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านได้ฟังกันเนาะว่ามีสำนักใดแน่ มาตัวใดแน่เลขนะ พอมาสรุปเลขแล้วแล้วก็เลย อธิษฐานจิตไว้กับปู่ศรีสุโธย่าปทุมมาว่าเลขธูปที่ข้าพเจ้าได้จุดในมื้อนี้วันที่หนึ่งเมษายนนี้สองพันห้าร้อยหกสิบห้าเลขในวันที่หนึ่งนี่สิออกตัวใดให้มันออกในเลขธูปเด้อปู่ย่ามันจังสิซื้อถูกเลยว่ามันหลายตัวลูกหลานก็งงเลยเลยอธิษฐานจิตก็เลยจุดธูปแล้วก็ปักไว้เนาะก็เลยไลฟ์สดไปว่าเลขสำนักใดค่ะก็บ่ได้ทันได้หัวซาเลขธูปดอก แต่ว่าเลขที่เบิกทรัพย์นาคีปล่อยไปชุดหนึ่งนั่นเป็นสามหกสามเจ็ดค่ะ ที่มาของเลขหกสามเจ็ดที่ได้ปล่อยไปคือเลขมักเนาะมักแห้งมักสามเจ็ดมักแห้งพี่น้อง แต่ว่าเป็นเลขกันไปเรียบร้อยแล้วเลขขายดี เป็นหยังคือมักมีผู้เฒ่ามาบอกว่าให้งวดเลขงวดนี้คันอยากซื้อถูกนะให้เอาเต่างับเด้อเพิ่นว่าเอาเลขในท้องเต่างับว่าซั่นในความฝันก็เลยหยิบเต่างับขึ้นมาเลยหัวขวัญอันปู่เต่างับมันสิมีเลขจังไดเลยว่าเลยหงายท้องมันขึ้นเพิ่นว่าสิให้เอาแป้งลูบเพิ่นเพิ่นสิบ่ขาวโอกโลกบ่เลยเลยหยอกปู่ในความฝันเนาะบาดนี้ก็เลยเดี๋ยวเบิ่งท้องเต่างับบ่ทันได้ทาแป้งเด้พี่น้องเลขมันขึ้นสามเจ็ดเลขขึ้นสามเจ็ดก็เลยว่าเต่าน่ะเป็นหกหกสามเจ็ดบ่ปู่อันนี้คือความฝัน
ครับ
ก็เลยซื้อเรียบร้อยแล้วหกสามเจ็ดพี่น้องจัดแล้ว
หกสามเจ็ด
แม่นมื้อเช้านี้มาวนมาเรื่องธูปต่อเนาะหลังจากเสี่ยงทายธูปมันเกิดเหตุการณ์แปลกประหลาดแปลกมองใดที่เฮาอธิษฐานไว้กับเลขธูปกับเลขที่เฮาซื้อน่ะหกสามเจ็ดน่ะเลขธูปออกประมาณว่าเจ็ดหกสามพี่น้อง
เอ้า ตัวเดียวกันตัวเนี่ยแค่กลับที่เฉย
ตัวเดียวกันทั้งสามตัวเลยก็เลยว่าห่วย
โอ้
เลขธูปที่อธิษฐานกับปู่ศรีสุโธมันประมาณว่าหกสามเจ็ดบ่แต่เลขที่เฮาปล่อยไปน่ะหกหกสามเจ็ดของเพิ่นมันสิเป็นอีหยังนอหกเจ็ดสามพี่น้อง
อืมตัวเดียวกันเลยตัวนี้
มันเป็นตัวเดียวกันแต่ว่ามันกลับไปกลับมาน่ะแหมมันมันสลับหม้องอยู่
เออ
ก็เลยเอิ้นใส่แฟนว่าโอ้ยเฒ่าเฒ่าว่าซั่นเลขธูปปู่ย่าเป็นหยังคือตรงกับเลขความฝันกดเป๊ะคักแท้สามตัวเลยเด้อว่ะ
เออ
โอ้ยคันออกตัวนี้ได้สร้างวัดย้อนพุ่นแหล้วโอ้ปัว
อ
เออื
ม
รวยย้อนเด้อคันออกหกสามเจ็ดหรือว่าหกเจ็ดสามเนี่ยรวยย้อนเพราะว่าซื้อไว้หลายล็อตเตอรี่ก็ซื้อไว้หลายสองสามร้อยใบพุ่นละงวดนี้น่ะ
โอ้
ซื้อหลาย
โอ้ เบิกทรัพย์ซื้อหลายบ่ตัวนี้
ไม่ถือก็สิบ่ได้เงินแสนอยู่บ่
อื
เออ
ม
หามันออกเลขท้ายสามตัวเนาะ
ครับ
หรือบ่ออกเลขหน้าก็บ่จักแต่ส่วนมากสิซื้อเลขท้ายล็อตเตอรี่
ครับ
ค่ะ
ก็เลยมาบอกมาต้อนพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
ค่ะก็เว้าสู่กันฟังสิมีมักแห้งๆหกสามเจ็ดตรงกันกับเลขธูปสิเป็นหกเจ็ดสามแล้วก็เลขทะเบียนรถเก้าศูนย์เจ็ดค่ะมีเท่านี้เลข
ครับ อืม อืม ครับ
ค่ะชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านพ่อแม่พี่น้องชอบตัวใดก็เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
สามารถดึงล็อตเตอรี่ก็ได้ถ้าผู้ใด
อืม
ยังบ่มีเลขที่จะดึงก็หกสามเจ็ดกับเก้าศูนย์เจ็ดเด้อ
ครับ
เป็นแนวทางพี่น้อง
เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์เนาะ
ค่ะฝันดีอยู่เมื่อคืนนี่หอบเอามีแต่เนื้อเห็ดเพาะกลายเป็นเนื้อก้อนบักใหญ่เต็มมือเลยพี่น้อง้
โอ ครับ
ก็เลยว่าฝันดีเทิงมื้อนี้นึกจังไดบุพุ่มโอปอเอารถมาล้างเก้าศูนย์เจ็ด
ยังว่า ฝนก็ตกนะพี่น้อง
ค่ะเก้าศูนย์เจ็ดเด้อฝันืว่าอันเขาบังคับให้นั่งรถคันนี้ล่ะคันที่ล้างอยู่นี่ล่ะแต่ว่าเป็นเลขหน้าเด้ให้นั่งหน้าเด้
อ ม ครับ ครับ
นั่งหน้าก็ต้องซื้อเลขหน้าเก้าศูนย์เจ็ดเพราะว่าทะเบียนเก้าศูนย์เจ็ดแปดนั่นบ่แต่ว่าเฮานั่งหน้าแหมเฮานั่งท้ายเพิ่นบ่ให้นั่งเพิ่นบังคับนั่งหน้าเก้าศูนย์เจ็ดสรุปแล้วว่าเก้าศูนย์เจ็ดกับหกสามเจ็ดพี่น้องเลขธูปหกเจ็ดสาม
ครับ โอ้ ครับ
ตรงกันเป๊ะเลยก็เลยเชื่อมั่นในปู่บารมีปู่ย่าเนาะ
ครับผม
เพื่อเพิ่นให้โชคให้หมานออกตัวใดก็สิมีโชคอยู่ดอกพี่น้องงวดนี้
ครับ
ให้พ่อแม่พี่น้องทั้งบ้านโชคโชคหมันหมานปังปังไปนำกัน
โอ
ชอบก็ตามบ่มักก็ผ่านเป็นแนวทางเท่านั้นเด้อค่ะ
้ ครับผมก็
มีโอกาสเสี่ยงค่ะทุกตัวเลขอันนี้คือเว้าเลขมักให้ฟังเด้อค่ะเด้อ
ครับ ครับผมแบบ คืออยากบอก อยากบอกนะครับเนาะ
เอาอยากบอกโอปอนี่ละ
ทั้งที่เสียงดังอ่ะเออ ทั้งอยากเสียงดังนี่ก็ต้องรีบบอกพ่อแม่พี่น้องนะครับเนาะ
อยากให้โอปอไปซื้อหกสามเจ็ดนี่ละอยากบอกกั้บเก้าศูนย์เจ็ด
โอ ย ครับ ครับผมเอา
อยากบอกย่านบ่มีตัวเลขซื้อนะ
ครับผมก็กราบขอบพระคุณเบิกทรัพย์นาคีนะครับที่ได้มา
เออ ค่ะขอบคุณค่ะแนวทางเด้อค่ะเด้อ
ครับครับผมได้มาบอกแนวทางทางช่องนะครับเนาะ ครับ อ่า พ่อแม่พี่น้องถ้าชอบตัวเลขของเบิกทรัพย์นาคีก็สามารถหยิบฉวยล็อตเตอรี่ได้ยังทันนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผม
ค่ะ ตามได้ค่ะ ยังยังทันอยู่ค่ะเลขออกบ่ายสามเพราะว่าล็อตเตอรี่บางแผงก็ขายขึ้นหมดเนาะ
ครับ ครับยังทันยังทัน ครับยังทันอยู่
อาจสิมีก็ได้หกสามเจ็ดหรือบ่ก็หกเจ็ดสามจุดธูปได้มื้อเช้าแล้วก็หรือบ่ก็ไปถ้าบ่มีอาจสิมีเก้าศูนย์เจ็ดก็ลองดึงไว้เบิ่งพิจารณาเบิ่ง
เนาะ ครับ อืม ครับ
ค่ะพี่น้องก็ตัดสินใจเบิ่งค่ะเป็นแนวทางเว้าสู่ฟังเท่านั้นเด้อค่ะเด้อ
ครับผมครับ ขอบคุณครับเบิกทรัพย์ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะขอบ
ครับ ครับผม อันนี้ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์นาคีนะครับ ผมได้คุมผมมาล้างรถแต่เช้าเลยนะครับพ่อแม่พี่น้อง ครับ แต่เช้าเลยนะ ฝนก็ตกนะครับ นึกยังไงไม่รู้นะครับเมา อันนี้ก็เป็นความเชื่อนะครับ ผมเป็นความเชื่อเนาะครับขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ที่ได้เข้ามารับชมและรับฟังช่องโอปอพารวยนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมนะครับ ผมฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง จะได้สรรหาแนวทางเด็ดๆดีๆ ตัวเลขเด็ดๆดีๆมาฝากมาต้อนพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับผมเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้รวยยกช่องนะครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมสวัสดีครับ